ประวัติเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ เชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ เกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีมีพี่น้องทั้งหมด สาม คน พี่ชายหนึ่งคนคือแชมป์เชิดเกียรติฤทธาอภินันท์ และน้องชายหนึ่งคนคือชูเชิดชนินฤทธาอภินันท์ เชียร์เป็นลูกสาวคนเดียวและเป็นลูกคนกลาง จบการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลสายทอง ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศึกษานารี ระดับปริญญาตรีที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง เชียร์ ฑิฆัมพรเริ่มมีผลงานในวงการตอนอายุ ห้า ขวบ ถ่ายโฆษณาเครื่องดื่มรังนกซุปไก่สกัดร่วมกับ เจตรินวัฒนศิลป์ กิตติศักดิ์อัศวศิริชัยกุล และโฆษณารถยนต์ถ่าย เอ็ม วี เพลงเธอเป็นคนอย่างนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ศิลปินทิ้งค่ายเพลง อาร์ เอส ตอนอายุ สิบสี่ ปี ต่อมาเชียร์ได้เข้าการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสอง จนได้รับตำแหน่งชนะเลิศและแจ้งเกิดในวงการอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นเชียร์มีผลงานละครงานพิธีกรออกมาสม่ำเสมอ ผลงานที่โดดเด่นคือเบญจาคีตาความรักอุ่นไอรักคมแฝกรุกคาดในฐานะนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระล่าสุดเชียร์ได้ร่วมขึ้นชกในรายการมวยหญิงคู่แรกในสิบไฟท์สิบซีซั่นสองกับ หมอเจี๊ยบลลนา ซึ่งแม้ว่าเธอจะอยู่ไม่จบรายการต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการหายใจไม่ทัน แต่ผลคะแนนออกมาคือเสมอกัน หลังจากนั้นเพื่อนๆแฟนๆส่งกำลังใจให้เธอกันเป็นจำนวนมาก ด้านชีวิตส่วนตัวเชียร์ ฑิฆัมพรด้วยบุคลิกดูห้าวๆของเธอ ทำให้หลายคนมองว่าเธอมีกลิ่นความเป็นสาวหล่อ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเปิดตัวแฟนหนุ่ม ดีกรีไฮโซชื่อว่าไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุล และมักจะเห็นทั้งคู่อวดช็อตมากขึ้นตามลำดับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่แฟนๆ ให้ความสนใจและยกธงเชียร์อยากให้ทั้งคู่มีกันตลอดไป ผลงานละครโทรทัศน์ ผลงานในฐานะนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เบญจาคีตาความรักรับบทแก้วเจ้าจอม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนรับบทปั้นดาว คุณแพน อุ่นไอรักรับบทเมยาวี เม รักสุดขั้วรับบทนวิยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หมอผีไซเบอร์รับบทพรายสายทาน ชนทิชา ชุลมุนวุ่นรักรับบทพิมชนก เกิดแต่ตมรับบทเชียร์ รับเชิญ ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า สายลมกับสามเรารับบทนานา หยิบหัวใจใส่ตัวโน้ต ละครซิทคอม รับบทเค้ก เจ็ดมหัศจรรย์รับบทครูสุรี หมอสามชั้นรับบทน้องเชียร์ รับเชิญ ภารกิจพิชิตดอกฟ้ารับบทน้องแก้ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก่งกระโดนรับบททิชา เพียงผืนฟ้ารับบทไพลิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เธอคือชีวิตรับบทแขไข รับเชิญ มรดกบันเทิง ละครซิทคอม รับบทบัลเล่ คมแฝกรับบทตะเภา หมู่เจ็ดเด็ดสรติตอนแพทย์อาสารับบทหมอแก้ว รับเชิญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใจสู้มุ่งสู่ฝันรับบทครูเปียโน รุกคาดรับบทตะเภา ศึกวันชูใจ ละครซิทคอม รับบทใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรบอทยอดรักรับบทครูนิชิตา นักสู้พันข้าวเหนียวรับบทแสงระวี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปางเสน่หารับบทสีตรัง แสบสลับขั้วรับบทน้ำเพชร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิมานมะพร้าวรับบทจุลล่าใจเรือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พายุเทวดารับบทดารินพิรุณ คู่หูคู่เฮียนตอนโปรดิวเซอร์ผีรับบทอับสร รับเชิญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลาหลงฟ้ารับบทมัสยา หยีน้ำมีโชค ละครโทรทัศน์ในฐานะนักแสดงอิสระ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กามเทพหันษารับบทนันทิสากาญจนาวัฒกุล ออย ช่องสาม คลับฟรายเดย์เซเลบสตอรี่ตอนความสุขรับบทพาย จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เจ็ดวันจองเวรสองรับบทเมษาช่องเวิร์กพอยต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาวน้อยร้อยหม้อรับบทกนิกาบุญลาภ กะทิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปมรักสลับหัวใจรับบทคนาง ฟ้า ช่องแปด คลับฟรายเดย์เดอะซีรีส์สิบเอ็ดตอนรักล้ำเส้นรับบททาน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เรือนไหมมัจจุราชรับบทเสียช่องวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาย อาร์ ยู เดอะซีรีส์เพราะรักใช่เปล่ารับบทต้องตาช่องวัน ล่าล้างบัญชี The Kill List รับบทแองจี้ช่อง เอ็ม โอ เอ็น โอ ยี่สิบเก้า กระสือลำซิ่งรับบทช่องแปด เล่ลวงช่องวัน บุพเพร้อยร้ายช่องสาม ผลงานภาพยนตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ด เดย์เรารักกันจันทร์อาทิตย์ป๋อมแปมเทคไทยแลนด์ ผลงานละครเวที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูตรเสน่หาเดอะมิวสิคอลรับบทอลิน ละครเทิดพระเกียรติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประทีปแห่งแผ่นดินตอนใครมาซื้อที่รับบทนักศึกษาโครงการพระราชดำริ ผลงานเพลง เพลงประกอบละครเบญจาคีตาความรัก วงเล็บเปิด ออกอัลบั้ม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพลงไม่อยากรบกวน เพลงเส้นทางของฉัน เพลงดนตรีในหัวใจ รวมนักแสดงจากละครเบญจาคีตาความรัก เพลงเพื่อวันที่ดีกว่า รวมนักแสดงหญิงจากละครเบญจาคีตาความรัก เพลงประกอบละคร ชุลมุนวุ่นรักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพลงถอด เพลงประกอบละครภารกิจพิชิตดอกฟ้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพลงไม่ใช่เจ้าหญิง เพลงประกอบละครปลาหลงฟ้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพลงคิดมากร่วมกับนิววงศกร อัลบั้มมิสทีนไทยแลนด์แก๊ง ออกอัลบั้ม เพลง The Day We Love เพลงเก็บดาวดวงนั้นด้วยตัวฉันเอง theme song โครงการปันรักให้โลกปีหนึ่ง ช่องเจ็ด เพลง Save the World รวมพรีเซนเตอร์ปันรักให้โลกปีหนึ่ง ช่องเจ็ด เพลงรณรงค์ให้คนไทยรักกันร้องโดยดารานักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เพลงหากเรายังรักกัน ช่องเจ็ด เพลงประกอบละครเดอะคิวปิดบริษัทรักอุตลุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพลงหัวใจครึ่งดวงร่วมกับเต้ยจรินพร คริสหอวัง น้ำตาลพิจักขณา วาวา นิชารี ปรังกนราน นิชาณัฐนิชา ชมพู่อารยา เพลงเธอเป็นคนอย่างนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ พิงค์ เพลง The Day We Love โครงการปันรักให้โลก